สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ สบายไปเลยไอ้ลูกชาย สบายเลยไม่ต้องทำอะไร
เหนื่อยแล้ว
งานการก็ไม่ทำนั่งโอ้ย
นอนตากเอเลยเนาะ
ต่อไปเราถ่ายน้ำมันตัวเดินครับ ใช้เทรน GL5 เบอร์ 90 ครับ เดี๋ยวจานลบเขาจัดการให้ ก่อนจะออกงานครับ ดำมาก
ล้างงี้เลยบอก
โอ้ ใช้ เบนซินครับ โอ้
ตา
โห ออกหมดเลยเหรอ
ออกไหมนะลูก
โอ้มีไหมมีเศษเหล็กไหม
นี่
มีไหม
นี่
อ๋อไม่มีว่ะ อันนี้คือ การถ่ายเราไม่เคยทำอย่างนี้นะอันนี้ผู้มีประสบการณ์ครับ
ตอนล้างก็มาอยาก เมาคลัง
อ๋อมันดำเกินป่ะ
พี่แซมหันมาฝั่งนี้มาพี่แซม
หันเลยบอก
เดี๋ยว
ฮะ
หันมาฝั่งนี้มา
หันอะไร
หันรถมา
บิดรถหรอวะ หันยังไงตู
อายุจอดสตรีแล้วก็หันวะ
เอาลง
อ๋อลูกพี่หันอย่างนาตู
<laughs>
วันนี้จ่อหันนั่นท้องลูกพี่
หันล้อ
เออหันตัวแล้วก็มายกฝั่งนี้หน่อย
หันตัวเขาจะเติมอันนี้ก่อน
มายกฝั่งนี้หน่อย แต่เติม
โอ้ ใคร รู้วิธีในการล้างแบบนี้ถูกต้องไหม ล้าง ออกให้หมด เราไม่เคยทำอย่างนี้นะเราถ่ายเสร็จก็เติมเลยครับอันนี้จานลบเขา ผู้มีประสบการณ์ครับ นี่เลย
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว ถอดน็อตออกให้หมดเลยครับ เอ้ยรูด ทุบก่อนทุบหัวมันก่อน รูด
มันไปแล้ว
ทุบหัวมันก่อน ไปยัง เฮ้ยรูด ทุบหัว
ไม่เอาหรอกนะ ผมไม่ต้องเอา
นู่นเฮ้ย มันหายบ่
พี่แซมหมุนนิดนึงพี่แซม หมุนนิดนึง
หมุนนิดนึง หมุนไปหน้าหรือหลัง
ไปฝั่งไหนก็ได้
ไปฝั่งไหนก็ได้หมุนนิดนึง
ไม่นิดดอกเยอะเลยแหละเอาจนกว่านี่มาอยู่ล่างอ่ะ อ๋อ
พอ
นี่เวียดอกใจอยู่อันนี้เป็นเยี่ยมหลัง เนี่ยนะ เอา ไป
หมุนบ่
หมุนไป
ไป
อ๋อ
พอ
เอาเพิ่มขึ้นนิดนึง
ขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึงกลับนิดนึง
กลับขึ้นนิดนึง โอ้ เอาลง
ลง เฮ้ย ต่อไปก็จะเปิดน้ำมันออกครับ
นี่นังมือเลย
เดี๋ยวจะดู มีเศษเหล็กมีอะไรไหม โอ้นี่แหละการล้างที่ดีถูกต้องมั้งเนี่ย
ไปค้ำอ่ะพี่แซมให้มันสนิท
ค้ำไปฝั่งนู้นวะ
เดี๋ยวป่ะ
ให้น้ำมันมันไหลออกให้หมด
ได้
ตู้เชื่อมมาแล้วครับวันนี้เราจะเชื่อมปุงกีด้วย เฮ้ยหัว ฮะ น้ำ อะไรนะ
ลากก็ได้
ของใคร
สูงเลยอ่ะ สูงเลย
อันนี้ขันเสร็จแล้วเหลือแต่ฝั่งนู้นโอ้ย ก็เลยถ่าย
อ๋อ
ก็เสร็จปุ๊บก็ถ่ายฝั่งนู้นก็จบเลย ก็เอาเบนซินล้าง
ลาก
เอาโซล่า
บินซินโซลา
เอาโซล่าโซล่า โซล่า
พวกเมาเลย
หนึ่งเดือนเป็นหนึ่งครั้งนี่เรามีเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เชื่อเลยไอ้รู้ว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไหนบ้านู้นเลยบ้าเลยไปเลี้ยงบ้าเลย
ไอ้เบอร์มานไอ้เราไม่รู้เรา
โอเคให้มันสะเด็นกัน ให้น้ำมันมันออกให้หมดก่อน
ฉันได้ดูพี่กับยนแจ้งจะไปกับผมด่านี่เตี้ยด่านั่งมุกเลย อะไร เป่าไอ้พวกมันหมดเลย เดี๋ยวพี่จำดู โอ้
เป่าเป่าข้างๆใช่ บอกเอาผ้าอุดข้างๆอ่ะ
กลิตเฮ้ย กลิตเฮ้ย
เออ
กลิตเฮ้ย
ถูกละ
แต่กลิต
โลบายังดีอยู่เลย ยังใช้ได้
ถ่ายบ่อยนะ
ដោះ มันតដោះមកមើលតែมันមានស្ដីជិបនឹងក្បាលនោះបាត់ទៅធម្មតាមានស្ទើរទៅជិប
ก็ถ่ายบ่อย
តែថៃបយមកមកទៅលី
មកទៅក៏ មិនប្រកាសឆ្នាំអូវាខាត់ចូលវាខាត់វាប្រការខ្លះ
เอ
បើចំណាំបើខាត់
มันต้องเลียดูไหม เลียดูไหม
พี่แซมลองดูเอาเลย พี่แซม
<laughs>
បើសិនថានេះតបើតែក្របក្លិតជាបសស្គូតាម
หน่วย บ้านเรา
โลกว่าไม่เชื่อว่าถ่ายเดือนละครั้ง
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ
<laughs> ไอแซมก็ว่าไม่เชื่อ
นี่ลักษณะนี้
ถ่ายเดือนละครั้งอะไร
เลขรับใบลิตซ้อนเราปีลิต
นี่นะ
เออเดือนละครั้งมันจื้อเลย นี่จะได้ดิ
เรื่องของ
ของพี่ไหนของพี่นี่กัน
นี่แหละครับ วิธีการถ่ายน้ำมันตัวเดิน ที่ถูกต้อง
อีถูกต้องก็แค่
โดยจานลบ
ถ่ายแล้วก็ มันดะเป็นสุลาอย่างเองอยู่
อ๋อ
เองดะ เลี้ยงมันจะเมาคลัง
โอเค
ดะไม่รู้เอง
ใคร
ไม่แพ้
ที่อยากถ่ายก็ ทำแบบเรานะ น่าจะโอเคอยู่
มันดีกว่า